โอ้โห ชายชาตรีทำไมวันนี้ยังไงจะเอาตัวอะไรอีกเนี่ยวันนี้
ก็จำได้ไหมคราวที่แล้วแมงป่องช้าง
อ่าจำได้
มันก็ปวดอยู่
อ่าอ่า
แต่บางคนเขาบอกว่าแมงป่องบ้านปวดฝ่าพิษเยอะฝ่า
ทำไมจะเอาแมงป่องบ้านอีก
อาจารย์จะลองว่ามันอันไหนเยอะกว่ากัน
โอ้โห ได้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 
มีไหม
มีพอหาได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีที่อยู่แล้วนะที่ว่ามันมันมีตัว
มาได้ ตัวใหญ่ตัวเล็กตัว
ตัวเล็กตัวเล็กแมงป่องบ้านตัวเล็กนี่แหละ
ตัวเล็ก มันมันจะตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าแมงป่องตบแมงป่องช้างตัวเล็กกว่า
เหรอ
เออก็แมงป่องบ้านก็ตัวเล็กอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออ
ป่องช้างมันก็ใหญ่กว่านะเพราะชื่อมันช้าง
เออ ใช่
อ่ะไปดิ
ก็ไปที่
ไป
เนี่ยแถวๆนี้แหละ
อ๋อนี่แมงป่องบ้านเธออยู่เงี้ย
อืม มันมันเป็นคล้ายๆบ้านร้างอ่ะ
เหรอ
เออบ้านที่เขา
อ๋อนี่บ้านล้างใช่ไหม
ไม่เขาสร้างไม่เสร็จเขาก็ไม่ได้สร้างต่อ
อ๋อก็เลยกลายเป็นบ้านล้าง
ใช่ บ้านไม่ได้ร้างหรอกสกปรก
เหรอ
เนี่ยบริเวณเนี้ย
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยใคร
วันนั้น
ใครพูดมาเปล่าวะ
วัน ไม่ไม่ไม่ไรวันนั้น มานี่ไงมานอนเปรแถวนี้ไง เห็นอยู่จะไปเคลียร์ส่ง
เหรอ
มันมีแทบทุกรูเลยนะมันเยอะนะ
เหรอ
เออ
ถ้าเราเขียนได้ส้มโดนไหมล่ะ
นี่นี่นี่เนี่ยออกเมื่อกี้เมื่อกี้โผล่มาเนี่ยนี่
ไหนวะ
นี่ซอกนี้ซอกนี้อยู่ในซอกนี้นี่ แต่มันเป็นแมงป่องบ้านนะตัวไม่ใหญ่นะ
มันสีอะไร
ใช้ได้ใช้ได้ไหม
ได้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 
สีออกค้ำๆก็ไม่รู้
พิษมันเยอะป่ะล่ะ
รู้ที่ไหนล่ะ ระวังนิ้วอย่าระวังนิ้ว
โอ้โหเปลือกมันแข็ง เหรอ
เพราะมันชอบอยู่ตามซอกๆอย่างนี้
ถ้ามือไปนี่มันห่างจะต่อยเราเลยได้เลยใช่ไหม
โดนเลยดิ
เหรอ
ตามซอกดูหาตามซอก
ตามตามงี้มีไหมตามเงี้ย
ไม่มีไม่มีกระดานนี้ไม่มี
ฮะ อาจจะอยู่ได้นะ
ก้มดูเลยก้มดูเลยลองก้มดูเลย
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยจะไปแหกของเขาที่
ฮะ
ไปแหกเขาทำไมต้อง
ตัวอะไรวะแบบ
ไหน
เจริญหน่อยวะเดี๋ยววะ
ไหนเข้าไปข้างในหรือเปล่า นู่นข้างในนู้นข้างในนู้นใช่ป่ะ
นี่นี่ นี่ เนี่ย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 ไม่ใช่เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ยอะไรอ่ะ
ไหนวะ ดูเปลือกมันอ่ะดูเปลือกมัน
เห็นไหม
เปลือกดิอ่ะดูเปลือกดิอ่ะ อ่ะเอาเปลือกออกไปดูอ่ะเอาเมื่อกี้มันอยู่ที่เปลือกก็อยู่ที่ตัว
อยู่ที่เปลือกอยู่ที่เปลือก
อ่ะดูดิอ่ะไหน
นี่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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงจริงด้วยเนี่ย เออนี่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 ค่อยค่อยค่อยๆเออเนี่ยตัวนี้แหละใช่
นี่ใช่ใช่ไหม
นี่แหละ อันนี้นะครับ แมงป่องบ้านนะครับดูสีนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับแมงป่องช้างมากเลยแมงป่องช้างจะดำอันนี้จะออกน้ำตาลนะครับ
อืม
เขาว่าหางยิ่งใหญ่ยิ่งพิษแรงนะครับพิษเยอะ
เหรอ
อาศัยอยู่ตามเปลือกไม้นะครับ แล้วก็กองไม้เก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆอะไรนะครับต่างกับแมงป่องช้างแมงป่องช้างจะอยู่ตามพื้นดินแล้วก็อยู่ตามใต้ซอก อะไรประมาณนี้นะครับ ตามรูตามโพรงครับแมงป่องช้างจะชอบอยู่ อ้าวไก่เดี๋ยวเอาเนี่ยคีบใส่นี่ไปไหนนี่ไปจับให้ อ่ะ ค่อยๆค่อยอ้อมไปอ้อมอ้อมหลังไปอ้อมหลังไป ค่อยๆนีบไป เคลียร์เคลียร์ให้หล่นกับใส่นั่นไปก็ได้ เข้าไหม <laughs> เอาเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย คีบห่างที่ เอา เอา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 
เอาเกียร์ใส่ไปเลย
อ่าใช่ไหม โห
อุ้ยห่างไปเรื่อยเลยอ่ะ พูดปีนตัวได้ไหม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ฮะ
ไม่ทันแล้ว
พูดถ้า ถ้าทางพิษจะเยอะว่ะ
เนี่ยตัวนี้นะแสดงตัวนี้
โห
โอ้
ห่างจิ้มเลย
โอ้ใครยิงจกบานเลยต้องเก็บเข้าที่เนี่ย เก็บแล้วก็เอาเข้าไปที่เดิม เพราะว่าไข่จิ้งจกชุดนี้น่าจะกำลังจะฟักแล้วแหละ กำลังจะออกเป็นลูกเป็นตัวแล้ว ไอ้ที่ขาวๆนี่ก็เปลือกมันก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่ว่ามันออกลูกออกเป็นตัวไปแล้ว เดี๋ยวชุดหลังๆ บางทีนะครับ อาจจะมีสัตว์ที่ว่ามันอยู่คู่กันนะครับ คือจริงๆแล้วเราก็ต้อง ต้องย้ายสร้าง ผลกระทบกับเขากับเขานะครับเราก็ต้อง ให้ความเคารพ เขาหน่อยหนึ่งถึงเขาจะเป็นสัตว์ตัวเล็กก็เถอะ แต่เราก็ต้อง ทำให้เขาให้ดี โอเคครับเก็บไว้ที่เดิม เฮ้ยเมื่อกี้อันไหนวะ ฮะ
นุ่นหล่นไปแล้ว
อันนี้ไง ครับ
อ่ะตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับคือแมงป่องบ้าน เดี๋ยวเราจะดูที่ว่า ระหว่างแมงป่องบ้านกับแมงป่องช้าง พิษอันไหนจะร้ายแรงกว่ากันครับ เรามาลองกันเลยดีกว่าครับ ผมอยากรู้ว่าพิษแมงป่องบ้านจะเป็นยังไง อ้าวจับเลยครับ เป่ากระทะลง หางอยู่ไหนวะ
เป่าคาถาก่อนดิ
ฟึ่งเดี๋ยว ขอบอกนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับ
อ่า เป็นความสามารถ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับเฉพาะความบุคคลครับ
อ่า จริงๆแล้วคงไม่มีใครเลียนแบบหรอก
เพราะเพราะว่า
มันมันบ้าเกินไป
เอาเหรอ
<laughs> เอา
หางอยู่ไหนวะไม่ได้มันไม่ได้หางเลย
คีบให้อยู่นะไม่ใช่หลุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คีบคีบยังจะกลัวเลยคีบอ่ะ
ไม่ใช่มันมันคิดไหมหน้าทางมันอยู่ข้างใน
วันหลังเตรียมมาเตรียมแนบยาวๆมาเอาแล้วตายขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มือนี้จะบังที่มองไม่เห็น เออไม่ใช่เดี๋ยวจะได้บอกได้ว่าตรงไม่ตรงอะไรอย่างนี้อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ กดให้ กดให้
ไม้ไม่ใหญ่ไปป่ะมันต่อยไม่ถึงป่ะ
อะไรนะ ต้องเนี้ยมันมัน
อ่าแล้วแล้วแล้วเอา อุ้ย อืม
เข้าไปแล้วด้วย เป็นไง พี่ พี่จะรู้เรื่องเก็บเก็บวัตถุดิบก่อนเผื่อไม่เข้า
โอ้ยหน่อยเดียว
เอาแน่ไปดิ
เมื่อกี้ยังไม่ค่อยจังเท่าไหร่ครับมันแค่ทิ่ม แล้วก็จี๊ดเดียวก็หายตอนนี้มัน
เอาอีกทีหนึ่ง
ขออีกทีนึง ต่อยดิ ไม่ต่อยอ่ะ
ห่างไม่มีแรงนะ เอาละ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 
ตัวพิษกูเข้าไว้ เออต่อยแล้ว อืม เออนั่นแหละ เออ แค่นี้
ยังไม่จิ้มพิษกับจับจิ้มเลย
จิ้มแล้วเนี่ย จิ้มแล้วเนี่ยปล่อยพิษแล้ว
จิ้มไปแล้วเออ จิ้มไปแล้วเมื่อกี้
จิ้มแล้วเนี่ย <laughs>
พิษเอาเอาแนวมา
มันเนี่ยมันปล่อยพิษเขาเรื่อยๆเนี่ยคือมันต่อยของมันเต็มที่ของมันเลยนะตอนเนี้ย มันก็ตึ๊บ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 ความเจ็บ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่สู้ต่อไม่ได้
นะ
อืม
อ่ะช่างไก่แค่นี้พอแล้วนะ
ฮะ
พอยังพอนะ
เอาพอพอเดี๋ยวมันจะตาย
อ๋อไม่ได้กลัวตัวเองตาย
ไม่กลัวมันตายนะมันปล่อยพิษมันหมดแล้วมันก็จะอะไรไปคุ้มครองตัวมันล่ะ
อ๋อ อ่า
ทีแรกนะครับมันต่อยปุ๊บ ผมต่อยปุ๊บแล้วมันก็จะถอดเหล็ก ตูดมันออกเลยมันก็ปวดจี๊ด จี๊ดแล้วก็ตึ๊บตึ๊บแล้วก็หายพักมันก็ขึ้นจากแหล พอขึ้นจากแหลเนี่ยมันก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วพอทีสอง พอมันต่อยแล้วมันคาเหล็กเหล็กไว้เลยตูดมันคาไว้พิษก็ลงผมรู้สึกได้เลยพิษมันวิ่งอ่ะตึ๊บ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 แต่ไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหรือพิษมันจะหมดไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บแล้วก็หายก็ไม่มีอะไร เนี่ยก็แค่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือน เหมือนกับความปวดมันเหมือนกับ พอๆกับผึ้งอะตอนเนี้ยตึ๊บตึ๊บปวด นิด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 แค่นั้นเอง แต่ว่าสู้ต่อไม่ได้ครับต่อรุนแรงเปล่าจริงๆนะครับ ผมเปรียบเทียบได้เลยเพราะว่าพิษมันจริงๆแล้วอ่ะ มันความรุนแรงมันน้อยฝ่าแมงป่องช้าง แล้วก็น้อยฝ่าต่อครับ มันแค่ปวดตึ๊บๆแล้วก็หาย แต่แมงป่องช้างมันโดนลูกวูบปวดทั้งแขนแล้วปวดมากเลยแหละ ปวดมากแล้วก็จนฝ่ามัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแมงป่องช้างมันทิ่มแล้ว มันปล่อยพิษได้เยอะฝ่า หรืออาจจะมีส่วนแต่แต่ว่าแมงป่องแมงป่องบ้านมันก็ทิ่มที่สองมันก็คาเลยนะครับคาแต่ว่ามันก็ ผมก็ให้มันปล่อยพิษเต็มที่มันก็แค่ตึ๊บตึ๊บรู้สึกว่าพิษมันวิ่งลงไปในในในกล้ามเนื้อเราอะ มันก็ปวดตึ๊บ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 แล้วก็หายไป แค่นั้นครับ